หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะ มีการประกาศว่าทางด้านของลิซ่าBLACKPINKนะคะ จะมีการเข้าร่วมแสดงบนเวทีระบำเปลื้องผ้าชื่อดังของฝรั่งเศสค่ะ โดยสาวลิซ่าเนี่ยก็ได้มีการสร้างสถิติเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกที่แสดงโชว์ไอคอนิกสุดแซ่บอย่างเออ Crazy Horse นะคะ ในกรุงปารีสฝรั่งเศส แล้วก็มีกำหนดการขึ้นแสดงเวทีระบำเปลื้องผ้าเนี่ยถึง ห้ารอบด้วยกันในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนนี้ค่ะแน่นอนคือว่าล่าสุดเนี่ยลิซ่าก็คือเดินทางไปถึงฝรั่งเศสตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ ก็มีการขยี้กระแสด้วยการที่โพสต์คลิปเต้นโชว์สุดแซ่บค่ะ เห็นเพียงแค่เงาแต่ว่าร้อนแรงสุดๆเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเปิดเผยออกไปเนี่ยก็มีชาวเน็ตเกาหลีแสดงความกังวล แล้วก็มีการเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์สนั่นเลยค่ะ ในทำนองที่ว่าลิซ่าจะทำให้เคป๊อปเสียหายหรือเปล่าซึ่งบางส่วนค่ะก็มีการแสดงความคิดเห็นนะคะว่าทำไมเธอถึงเลือกงานแบบนี้มันดูจะต่ำเกินที่จะทำแล้วก็ดูไม่ดีเลยด้วย แต่ทำไมแฟนๆถึงปกป้องเธอโง่มาก มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับที่ลิซ่าจะทำแต่ว่าโปรดลบคำว่า K ออกจากเธอได้ไหมลิซ่ากำลังทำให้ภาพลักษณ์ของ K-pop เสียหาย พวกเขาควรจะหยุดเธอ เมื่อเธอบอกว่าเธอกำลังจะทำการแสดงเปลื้องผ้า เพราะเธอมีคำว่า K-pop พ่วงท้ายประเทศเราอยู่ ซึ่งประเทศของเรามีประวัติศาสตร์และก็วัฒนธรรมที่ดีงาม พวกเราควรลบคำว่า K-pop น่ะออกจากภาพของลิซ่าที่พ่วงท้ายของเธอเอาไว้ คือลิซ่าเนี่ยบอกว่าเธอจะทำการแสดงแบบนี้ในฐานะ T-pop ไม่ใช่ K-pop ก็จะไม่มีใครพูดอะไรแบบนี้เลย แต่เธอยังอยู่ในขอบเขตของ K-pop อยู่ คุณคิดว่าผู้คนจะเงียบอยู่ได้หรือเปล่า และยิ่งไปกว่านั้นที่แน่ๆก็คือแฟนๆของเธอกำลังบอกว่านี่แหละคือศิลปะ แล้วนี่แหละคือสิทธิสตรีและเสรีภาพในการแสดงออกซึ่งดูเหมือนว่าชาวเน็ตแล้วก็แฟนๆของเกาหลีนะคะ ก็บางส่วนสามารถแบ่งแยกกับกรณีนี้ได้ประเด็นนี้ได้ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ชาวเน็ตเกาหลีบางคนรู้สึกว่าไม่โอเคกับสิ่งที่ลิซ่าเนี่ยยังคงต้องทำงานให้กับขอบเขตของ K-pop แฟนๆต่างชาติเนี่ยทำไมถึงให้เธอค้นหาอิสรภาพนักหนาแบบนี้มันเหมาะสมแล้วหรือเปล่า ทางด้านชาวเน็ตเขาก็เลยเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้ค่ะ